สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Lunox นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lunox ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Lunox นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lunox ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Lunox ได้นะครับนั่นก็คือโลลิต้านะเพราะว่าตัวละครโลลิต้าเนี่ยมี skill สองนะครับที่สามารถบล็อก skill โกลาหลลุมเล้าของ Lunox ได้นะครับหรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือ skill บอลม่วงๆของ Lunox นะทำให้ Lunox เนี่ยจะใช้ ulti แล้วก็สแปมบอลม่วงใส่ศัตรูเนี่ยต้องดูดีๆนิดนึงนะครับว่าโลลิต้าเนี่ยเขาใช้ skill ที่สองไปหรือยังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขายังไม่ใช้นี่งานยุ่งเลยนะครับเพราะว่าจะติด skill ที่สองของโลลิต้านะครับทำให้ skill เนี่ยสะท้อนกลับมาหาเราเองนะหรือไม่ก็เพื่อนเรานะครับกลายเป็นเราจ่าย skill ไปเสียเปล่าเลยนะครับแล้วโลลิต้าเนี่ยก็ไม่ได้มีดีแค่ skill ที่สองของเขานะ ซี ซี ของโลลิต้าเนี่ยก็ยังมีนะครับทำให้โลลิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้แก้ทาง Lunox ได้ค่อนข้างดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Lunox ได้นะครับนั่นก็คือลานเซลอตนะต้องบอกว่าตัวละคร Lunox เนี่ยมี skill ที่สามารถเอาไว้ใช้เอาตัวรอดได้ก็จริงนะครับแต่ Lunox เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวละครที่เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ไวนะทำให้มีโอกาสที่จะโดนลานเซลอตเนี่ยล้วงถึงได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าใช้ skill หมดไปแล้วหรือว่าทางที่เรากำลังเดินไปเนี่ยมี creep อยู่นะครับเขาก็สามารถที่จะ dash creep แล้วมาถึงเราได้นะครับแถมการที่ Lunox เนี่ยจะรีบปิดลาเซลอตให้ไวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่าตัวละครลาเซลอตเนี่ยเป็นตัวละครที่พริ้วนะแล้วลาเซลอตนะครับก็ยังมี skill ที่สองนะครับที่สามารถเอาไว้หลบ damage ได้ด้วยนะครับทำให้เขาสามารถหลบ damage ของ Lunox ได้ช่วงหนึ่งนะครับแต่แค่ช่วงแป๊บๆเนี่ยก็มีผลแล้วนะแถมลาเซลอตเนี่ยยัง dash ทิ้งระยะห่างจากเราได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าระยะ skill เราเนี่ยไม่ได้ไกลมากนะแล้วจะตามเขาให้ทันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lunox ได้นะครับแล้วต่อมาก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Lunox นะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยูก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lunox ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Lunox นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นและกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมายที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่า ซี ซี จะพอหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากตัวละครเนี่ยน่าจะพอนะเพราะว่าเรามีลาปูลาปู แต่เขาจะมาเล่นด้วยหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
秩序と混沌、
แล้วมีเดินยึกยักด้วยครับอย่างล่อครับแว็กซาน่า
どちらかが欠けてもいけません。
เรียบร้อยไงโดนดึง ถึงกับต้องจ่ายฟิกเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาเห็นฟังโก้หรือเปล่านะเมื่อกี้แต่ดูจากการเดินแล้วน่าจะเห็นนะครับ
均衡こそが唯一の真理なのです。
แล้วเบเรลิกเขาไม่กลัวเลยนะครับ เสียแก้แค้นครับ โดนดึงอีกอย่างนี้ไม่รอด แต่ฟังโก้ไปดึง buff ส้มเขามาครับ
なぜ争いがやまないのでしょう。長すぎる眠りのせいで
อาร์ลอสเราปิดได้นะครับเล่นค่อนข้างลึก
忘れてしまいました。目の前にあるすべても夢。
เดี๋ยวดู buff ส้มนะครับว่าเขายังตีอยู่หรือเปล่า แล้วเจอฮายาแล้วครับ อ้าวแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมี buff ส้มนะงั้นแปลว่า buff ส้มของกูชิออนโดนเพราะว่าฮายาเนี่ยเขายังไม่ได้ตี buff ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราได้ออกดาบฉาแน่นอนครับแต่เราต้องออกตัดเลือดก่อน
美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。
ถ้าไม่มีตัดเลือดนี่ไม่ได้ครับ เต่ากำลังจะเกิดนะครับ รีบเคลียร์เลนกลางแล้วก็ไปเต่าต่อ
なぜ争いがやまないのでしょう。
แล้วฮายาไม่ทันได้ทำอะไรครับโดนดึงมาก่อน เมื่อกี้เหมือนฮายาเขาจะหนีแล้วนะแต่ไม่ทันครับ ผมต้องกลับบ้านไปเติมมานาครับใช้มานาค่อนข้างเยอะ สกอร์เรานำไป ห้าศูนย์ นะถือว่าเปิดมาดีเลยนะครับตอนนี้
秩序と混沌、どちらかが欠けてもいけません。
แล้วแว็กซาน่าเขาหายครับ ไปเลนล่างเรียบร้อยครับแว็ก โดนดึงอีกแล้วครับฮายา ดีนะจ่ายฟิกไม่งั้นโดน ulti แว็กซาน่าแน่นอน
均衡こそが
โอ้โหแล้วเขาเรียกผู้พิทักษ์มารับครับแว็กซาน่าเหมือนรออยู่แล้วนะครับ
唯一の真理なのです。
แว็กซาน่าเขาก็ตึงเกินครับ รอจังหวะฟังโก้ดึงแล้วค่อยเรียกผู้พิทักษ์กลับมา ฮายาอยู่ buff ส้มนะครับ
美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。
เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนซะหน่อย แล้วมีอาร์ลอสเดินมาครับเพิ่งเกิดนะอาร์ลอสตายอีกแล้วนะครับ
すぎる眠りの忘れてしまいました。
แล้วฮายาเขามาดักป่าเฉย
あなたとは
เมื่อกี้ฟังโก้กด ulti รัวๆแน่นอนนะตอนเดินเข้าหญ้า ไม่งั้นไม่น่าจะ ulti ไวขนาดนั้นนะครับ แว็กคนเดียวครับตรงกลาง
目の前にあるすべても
นี่ถ้ามีเพื่อนเขารออยู่นี่ผมก็ไม่รอดนะ
出ませんね。
เล่นมั่นใจเกินครับ
あなたとは夢であった気がします。
เบเดลิกอยู่ในป่า ถ้า mana ใกล้จะหมดเนี่ยกลับบ้านไปเติม mana ก่อนจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าจังหวะจำเป็นจริงๆเนี่ยแล้วเราไม่มี mana ใช้นี่คือจบเลยนะครับจะช่วยเพื่อนทำ damage ก็ไม่ได้ครับจะยืนตีธรรมดาก็ไม่น่าจะแรงนะครับ แล้วฮายาโดน ulti ฟังโก้ครับไม่รอดแน่นอน
なぜ争いが止まないのでしょう。
อยากได้ป้อมกลางครับ มีแว็กซาน่าอยู่น่าจะไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาตัด buff ส้มฮายาก่อนเลยนะครับฮายาเพิ่งเกิดด้วย
真理なのです。
ยังไม่เห็นฮายานะครับ แล้วเหมือนเห็นเงา ตอนนี้เงินเรานำอยู่ เจ็ดพันสองร้อย
目の前にあるすべても夢なのかもしれませんね。
แว็กอยู่ล่างนะอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราดันคีบขึ้นไปก่อน
秩序と混沌、どちらかが欠けてもいけません。
แต่เพื่อนเล่นสุด ได้คลีนครับ แต่ฟังโก้ไม่รอดครับโดนแว็กซีซีในป้อม
長すぎる眠りのせいで、かつての自分を
ต้องค่อยๆเล่นนะ
忘れてしまいました。
ฮายายังจะมาอีก
なぜ
น่าจะไม่ตามต่อแล้วนะครับ
争いが止まないのでしょう。
เต่าตัวนี้ก็สบายๆตอนนี้เลือดผมไม่พอเล่นแล้วนะครับ
目の前にあるすべても夢なのかもしれませんね。
ผมถอยก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นต่อนี้ก็ถือว่าฝืนเกินไปนะครับเลือดก็น้อยมานาก็แทบจะหมด แล้วอาร์ลอสเขาดันป้อมยาวเลยนะครับ
唯一の真理なのです。
ปาดพลาดไปแล้วหนึ่งที
あなたとは夢であった。
หนีไปไหนก็ไม่รอดแล้วครับโดนฟังโก้ดัก แต่เมื่อกี้เหมือนว่าอาร์ลอสเขาจะจ่าย spell สาบเป็นหินไปด้วยนะครับสกอร์ทีมเรานี่ถือว่าค่อนข้างนำขาดเลยนะเจ็ดนาทีปาไปยี่สิบสองต่อหนึ่งนะครับ
美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。
แล้วตรงเลนกลางเหมือนจะมีไฟนะครับ
長すぎる眠りのせいで、かつての夢を忘れてしまいました。
เราเสียสามเขาเสียไปสองถือว่ายังดีนะครับที่ไม่ได้เสียอยู่ฝ่ายเดียว
秩序と混沌、どちらかが欠けてもいけません。
แล้วอาร์ลอโดนดึงแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ
目の前にあるすべても。
ตอนนี้เงินเรานำอยู่ หกพันแปด เบลิลิก ulti ไปแล้วครับ อายาก็ ulti แล้ว
均衡こそが唯一の
เดี๋ยวผมรอล้วงหลังนะครับ กินไม่ตายครับเลือดเหลือนิดเดียว ล่างคีปมาพอดีครับดันป้อมต่อได้นะครับ กินมาครับ สวยครับ ต้องหลอดแล้วครับจังหวะนี้ ไม่เอาไม่ได้ครับ
なぜ争いがやまないのでしょう。
เดี๋ยวผมกลับบ้านสักรอบหนึ่งนะครับรอหลอดมา
美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。
แล้วเพื่อนเราเล่นกันแล้วครับ เขาเสียสอง หลอดเรามาล่างนะ
We're ahead in gold.
あなたとは夢であった気がします。 Your team destroyed a turret.
หลอดมาแล้วครับ ตอนนี้ผมยังไม่มี flicker
長すぎる眠りのせいで、かつての自分も忘れてしまいました。
โอ้โห โดนซีซีขัด น่าจะจบได้ครับ หลอดเข้าบ้าน หลอดตายพอดีครับ เกือบไม่ทัน เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ครับ ไม่เห็นคลิน คลินเขาโดดออกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ลาปูเขาไปไล่คินให้อยู่นะครับ ส่วนโบดี้เราก็ตีป้อม ตอนนี้ค่า สิบสี่ นะครับ ตายศูนย์แล้วก็ assist หก ทำ damage ไป สี่หมื่นห้าพัน ตีป้อมไป สี่พันหกร้อย แทงไป สองหมื่นสี่พัน แล้วก็เข้าร่วม fight ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.